สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ได้เวลาจับเขียดนะครับ เขียดอีโม่ที่เลี้ยงไว้ จะได้พอทอดกรอบบ่หลังจากเลี้ยงมาได้สักระยะมื้อนี้ก็สิมาจับเขียดไปทอดกรอบ มันมีถุงใส่ครับก็ได้เป็นถุงปุ๋ยเนี่ยแหละครับมาใส่ ถุงหน่อยบ่มีถุงหน่อยใส่นะครับเอาถุงปุ๋ยเนี่ยแหละมาใส่ อันนี้เป็นเขียดเลี้ยงนะครับสำหรับผู้ที่ติดตาม รับชมกันมาแต่ก่อนก็สิฮู้อยู่ดอกครับว่าเป็นเขียดเลี้ยงนะครับ แต่สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่นะครับเด้อ สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ นะครับเห็นคลิปนี้แล้วก็นี่แหละครับเป็นเขียดเลี้ยงนะครับบ่แม่นเขียด นำทุ่งนาเด้อครับ ซุมื้อนี้สิไปหาจับเขียดนำทุ่งไร่ทุ่งนานี่ก็ ลำบากนะครับ ต้องไปหาจับยามค่ำยามคืนนะครับอันตรายยามค่ำยามคืน งูเงี้ยวเขี้ยวขอก็หลาย บางเที่ยเราไปจับนำทุ่งไร่ทุ่งนาเพิ่นก็หวงได้ครับซุมื้อนี้ จับกบจับเขียดนำทุ่งไร่ทุ่งนาเพิ่นก็บ่อยากให้จับเด้ครับ ซุมื้อนี้เขาหวงกัน ฉะนั้นนะครับเขียด บ่ว่าจะเป็นกบเป็นเขียดนะครับ เอามาเลี้ยงกัน ก็ได้ตัวประมาณส่ำนี้แหละครับเขียดที่เลี้ยงมา ตัวกำลังงามๆนี่ก็เลี้ยงแบบปล่อยตามธรรมชาตินะครับก็บ่มีอาหารอิหยังเป็นพิเศษหรอกครับ เลี้ยงกันตามธรรมชาติ ปล่อยตามธรรมชาตินะครับ อาหารก็บ่มีอิหยังเป็นพิเศษ นอกจากมดจากแมงตามธรรมชาติตามพื้นดิน ให้เขาหากินกันนะครับ สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่นะครับนี่เป็นเขียด จับเขียดเขียดที่เลี้ยงไว้นะครับ เลี้ยงแบบเลียนแบบธรรมชาติ มือหนึ่งก็ถือกล้องส่องไฟ อีกมือหนึ่งก็กบเขียดไปนำนะครับ นี่ลองเบิ่งครับกำลังตัวกำลังงามๆสำหรับเพื่อนที่เข้ามาชมคลิป เห็นคลิปนี้แล้วก็ คันชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อครับ ต่อไปนี้อาหารการกินก็ ตามธรรมชาติก็สิหายากขึ้นเด้อครับ บ่คือตั้งสมัยก่อนเด้ หาจับนำทุ่งไร่ทุ่งนาก็จับได้ ซุมื้อนี้ไปหานำทุ่งไร่ทุ่งนาเพิ่นก็ เป็นที่เพิ่นเพิ่นก็หวงนะครับนาเพิ่นเพิ่นก็หวง เพิ่นบ่อยากให้จับกบจับปลาจับเขียดเด้ บ่คือสมัยก่อนครับ หาไต้กบไต้เขียดนำทุ่งไร่ทุ่งนาได้ตามสบายนะครับ